ครับวันนี้วันที่2เราลองมาชั่งน้ำหนักเล่นๆดู นะครับปรากฏว่า น้ำหนักลดลงไปประมาณ3ขีดนะแล้วก็ แฟต 24% ก็คือขึ้นจากเมื่อวานนี้จริงๆมันก็ไม่ได้บอกอะไรมากมายเพราะว่า ระยะเวลามันน้อยนะครับปกติเราจะมาดูก็น่าจะสักประมาณ1อาทิตย์เรามาชั่งทีนึง ดูของการเปลี่ยนแปลงนะครับอันนี้เราทำเล่นเฉยๆ
สวัสดีครับวันนี้วันที่2แล้วนะครับที่เรา เข้าสู่โครงการลดความอ้วนนะครับ ก็ เมื่อเช้าผมชั่งน้ำหนักนะ ปรากฏว่าน้ำหนักลดลงนิดหน่อยจริงๆแล้วเราควรจะชั่งน้ำหนักเนี่ย ต้องมีระยะเวลานะครับ ถ้าเห็นชัดเจนก็น่าจะสักประมาณสัก7วันนะครับอันนี้ เราทำเล่นชั่งเล่นเฉยๆนะครับปรากฏว่าน้ำหนักเราลดลงไป3ขีดก็ คิดว่าเป็นน้ำนะครับที่มีสูญเสียไปนะ ส่วน การชั่งน้ำหนักทำไมต้องชั่งตอนเช้าคือ หากเราจะวัดเนี่ย ปกติแล้วเราจะต้องชั่ง ใน condition เดิมหรือว่าสมมุติบางทีเราบางคนชั่งตอนตื่นนอนเราก็ควรต้องเปรียบเทียบกับตอนชั่งตอนตื่นนอนตลอดนะครับส่วนผมชั่งหลังจากกินอาหารเช้าเสร็จแล้ว ผมก็ต้องชั่งเวลาเดิมตลอดโดยที่จะต้องใช้ เครื่องชั่งเดิมด้วยนะไม่ใช่ว่าเปลี่ยนเครื่องชั่งก็จะวัดกันไม่ได้นะครับผม ทีนี้ เมื่อวานก็บอกไปแล้วว่า ผมไม่ใช่คนที่จะชั่งตวงวัดอาหารนะครับก็พยายามใช้วิธีการสังเกตตัวเองว่า เรากินเท่านี้ร่างกายเราเป็นยังไงบ้างนะครับ เรากินอาหารอย่างนี้ร่างกายเป็นยังไงบ้างนะ ทำอะไรก็ได้ครับให้มันง่ายๆ นะครับอย่างเช่น การ กินแป้งนะเราก็รู้อยู่แล้วว่าเราควรจะกินแป้งที่มันเป็นแป้งที่มันย่อยสลายช้าๆนะครับหรือเราควรจะหลีกเลี่ยงการกินน้ำตาลอย่างเงี้ยนะครับ หลีกเลี่ยงการกินของทอดของผัดของมัน แต่ในชีวิตประจำวันบางทีมันยากนะเราก็กินบ้างไม่เป็นไรเราก็สังเกตตัวเองบางทีเรากินเราก็มีงดบ้างออกกำลังกายเสริมไปบ้างนะครับ นี่น่าจะเป็นวิธีที่อยู่กับ เราได้นานๆนะครับ ไม่ใช่ว่าจะให้แบบลดลงพรวดพรวดพรวดเดือนเดียวและเดือนต่อไปพอออกจากคอร์สแล้วก็กลับเด้งขึ้นมาอย่างเก่ามันก็ไม่มีประโยชน์นะครับ วันนี้ตอนเช้าผมก็ยังกินข้าวกล้องอยู่ นะครับแต่ว่าผมกินน้ำส้มด้วยวันนี้กินน้ำส้มไปแก้วหนึ่ง น่าจะสักประมาณลูกกว่ามั้งนะครับ ก็บางคนก็บอกว่าการกินน้ำส้มเนี่ยน้ำตาลไม่เป็นไรหรอกไม่ได้เติมน้ำตาลนี่แต่ ในผลไม้เนี่ยมันมีน้ำตาลจากธรรมชาติอยู่แล้วซึ่งมันก็ทำให้เราอ้วนเหมือนกันนะครับ นี่ผมก็อยากจะมาพูดในเรื่องของ น้ำตาลบ้างนะครับ ตอนกลางวันผมก็กินข้าวผัดกะเพรานะผมยังไม่ได้เคร่งมากเลยกินผัดได้อยู่เลยนะครับแต่ว่าปกติก็กินข้าวผัดกะเพรา2จานตอนนี้กิน1จานแล้วก็กินเกาเหลาแทนอีก1นะลดแป้งลงนิดนึงนะครับ พยายามที่จะลดแป้งและน้ำตาลลงเพราะ เมื่อไหร่ก็ตามที่มีน้ำตาลเข้าสู่กระแสเลือด อินซูลินก็จะเริ่มทำงาน พออินซูลินทำงานก็จะทำให้ร่างกายหยุดใช้ไขมันชั่วขณะหนึ่งนะครับ บางทีเขามี diet หรือว่าการลดความอ้วนแบบที่ไม่กินแป้งเลย Paleo Diet นะครับก็จะช่วยทำให้อินซูลินไม่ต้องทำงานเยอะ ก็จะใช้ไขมันได้ดีนะครับ ส่วนวันนี้ผมนวดนะวันนี้ผมนวดผมยังไม่ได้ออกกำลังกายเลยครับ คือเวลาเราเล่นเวทหรือใช้ร่างกายเยอะๆเนี่ยบางทีร่างกายมันตึงมันไม่ได้มีมันไม่ balance ทั้งหน้าและหลังเนี่ยมันจะทำให้เกิดการบาดเจ็บได้การนวด ผ่อนคลายเนี่ยคือหมายถึงว่านวดเส้นเนี่ยนะครับที่เจ็บๆเนี่ยมันก็จะช่วยให้ ไอ้ที่มันตึงเนี่ยคลายออกบ้างมันจะลดอาการบาดเจ็บของคนที่ใช้ร่างกายเยอะๆได้นะครับ จริงๆแล้วการลดความอ้วนเนี่ยเราเน้นหนักในเรื่องของอาหารมากกว่าการออกกำลังกายนะรูปร่างเราเนี่ย อาหารมีผลถึง 80% ส่วนการออกกำลังกายเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 20% เท่านั้นเองนะครับ ส่วนตอนเย็นผมตั้งใจไว้ว่าผมจะกินอกไก่ต้มนะกับ ผักต้มนะครับไม่มีคาร์บเนาะ ก็ น่าจะดีชดเชยได้ในมื้อกลางวันและมื้อเช้านะครับผมส่วนการออกกำลังกายเดี๋ยวผมดูอีกทีว่าผมออกได้หรือเปล่าเพราะตอนนี้เจ็บไปหมดทั้งตัวนะครับโอเควันนี้มีแค่นี้ครับ